วันนี้ฟาจะมาเปิดเผยนะคะ ของของสะสมที่ฟารักมาก สามสองหนึ่งเฮสวัสดีค่ะ มาไม่ต้องตกใจนะคะที่เห็นชุดการแต่งหน้าคล้ายๆอันเดิมจริงๆก็คือถ่ายต่อจากคลิปคลิปเดิมนะคะ แต่ว่าวันนี้ฟาจะมา แชร์ของสะสมที่ฟาสะสมมาตั้งแต่เด็ก ของสะสมที่ฟารักมากที่แบบ เป็นของสะสมที่มีคุณค่าทางใจแล้วก็เก็บมาตั้งแต่เด็กนะคะ ของสะสมของฟาก็คือแทนแท้ นี่เลยกุนิยายแจ่มใส ทุกคน ทุกคนเนี่ยก็จะเป็นคือปกติฟาเป็นคนชอบชอบเรื่องสีการไล่สีเรียงสีอยู่แล้วเงี้ยฟาก็เลยแบบว่า เรียงแบบเป็นตามสีอย่างเงี้ยทุกคนซึ่งแบบ นิยายเนี้ยฟาแบบว่าสะสมมาตั้งแต่เด็กเลยอะตั้งแต่แบบโอ้โหเรื่องแรกอะมันเป็นเกี่ยวกับอะไรวะเดี๋ยวฟาหาก่อนนะ เรื่องแรกแบบเรื่องแรกอะฟาไม่ได้ซื้อเองด้วยเป็นอาฟาซื้อมาให้คือเหมือนกับว่าฟาเมื่อก่อนอะฟาไม่ไม่ไม่ได้เป็นคน เดี๋ยวนะหาก่อน เออเออเจอละ คือเมื่อก่อนอะฟาเป็นคนไม่ได้ชอบอ่านหนังสือนะทุกคนแต่ว่าแบบเหมือนไปเดินห้างกับอาตอนเด็กๆเงี้ยแล้วเขาอะเออเห็นว่าเออนิยายแบบว่า เราน่าจะชอบแบบเป็นเด็กผู้หญิงอะไรเงี้ยเขาก็เลยซื้อมาตอนแรกอะฟาก็แบบ ฟาไม่ได้สนใจนะทุกคนฟาก็แบบอ๋อโอเคซื้อมาฟาก็เก็บไว้ฟาก็วางไว้อยู่งั้นอะ แบบนานมากเกือบปีได้มั้งถ้าจำไม่ผิดนะแบบนานมากฟาก็แบบทีเนี้ยมีอยู่วันหนึ่งอะฟาก็เออ ไหนลองหยิบมาอ่านเล่นๆขำๆซิว่าเออมันจะสนุกไหมแบบว่าเออปกมันก็น่ารักดีอย่างเงี้ยทีนี้ฟ้าก็เลยแบบเออหยิบมาอ่าน ทุกคนหลังจากนั้นฟ้าติดนิยายมากแบบว่าเนี่ยเล่มแรกของฟ้า ทุกคนคิดถึงมากเนี่ยคือแบบตั้งแต่ปีไหนเนี่ยฟ้าเขียนชื่อไว้ด้วยคือแบบเนี่ยเนี่ยเห็นไหมทุกคนฟ้า กับหัวอีกโถ เอฟ เอ เนี่ยทุกคนตั้งแต่ปี ปีอะไรอะ สองห้าสามเจ็ด สามแปดเอ้ยไม่ใช่สิ สองห้าสามเจ็ดแล้วมันลิขสิทธิ์เดี๋ยวนะฟ้าหาก่อนว่ามัน ตีพิมพ์ปีอะไรอ่ะ ตีพิมพ์ปีอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะมันมีบอกไหมอ่ะ เนี่ยเดี๋ยวนะ ไม่แน่ใจเอาเป็นว่าเนี่ยเล่มแรกคือเก่ามากทุกคนดูดิแบบปกแบบ เนี่ย ฟ้าเขียนไว้ด้วยว่าเล่มที่เท่าไหร่เนี่ยเล่มที่เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบเจ็ดก็คือตอนนั้นอะฟ้านับฟ้านับว่าฟ้ามีกี่เล่มทั้งหมดเนี้ยฟ้าก็นั่งนับไปแล้วก็เขียนไว้ว่ากี่เล่มกี่เล่มกี่เล่มแต่ตอนนี้น่าจะเกินเนี่ยคือแบบทุกคนฟ้าติดแบบเรื่องเนี้ยฟ้าติดมากแบบ ทีเนี้ยฟ้าก็เลยแบบเออกลายเป็นคนติดนิยายฟ้าก็เริ่มซื้อเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองคือแบบแต่ว่าฟ้าขอเคยขอแบบแม่ซื้อให้ฟ้าหน่อยได้ไหมตอนนั้นฟ้าเด็กๆฟ้าไม่มีเงินเองใช่ไหมเพราะแม่แม่แม่ซื้อให้ฟ้าหน่อยแม่แบบไม่ถ้าอยากได้ก็เก็บตังค์เองเงี้ยฟ้าก็เลยแบบฟ้าเก็บตังค์เองแบบ เก็บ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 แบบค่าขนมเงี้ยเก็บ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 แล้วก็ซื้อทยอยซื้อทยอยซื้อแบบบางทีก็แบบแบบขอพ่อว่าแบบพ่อซื้อให้หน่อยอะไรเงี้ยเพราะว่าขอแม่แม่ไม่ให้ทุกคนก็เลยเข้าทางพ่อเขาก็แบบอ่ะซื้อให้มั่งอย่างเงี้ยแบบเนี่ยจนได้ขนาดเนี้ยคือแบบ มีจำได้เลยว่าตอนนั้นที่ไปซื้ออะฟาแบบว่าฟาใช้แบงค์ยี่สิบอะสมมติว่าเล่มละร้อยห้าสิบเก้าเงี้ยฟาก็ใช้แบบนับแบงค์ยี่สิบให้เขาเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าอะไรเงี้ยแล้วก็เหรียญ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 เนี่ยฟาก็แบบยื่นให้ให้เคาน์เตอร์แบบนี่ค่ะอย่างเงี้ยแบบ โหทุกคนแบบเป็นอะไรที่แบบจำได้อะคือแบบว่าฟาสะสมแบบแล้วฟาก็เลยแบบเก็บมาเรื่อยๆอะฟาเลยแบบฟาห่วงมากเพราะว่ากว่าเราจะได้แต่ละเล่มอะทุกคนฟาแบบฟาอดค่าขนมเยอะมากอย่างเงี้ยแบบมันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะได้มาอะไรเงี้ยฟาแบบแล้วเล่มหนึ่งเงี้ยฟาอ่านอะไม่ต่ำกว่าแบบสองรอบสามรอบอะคือยิ่งเรื่องไหนสนุกเงี้ยฟาอ่านวนไปวนไปอะฟาอ่านอ่านเยอะมากจริงๆแบบอ่านคุ้มอะทุกคนเนี่ย เนี่ยบางแบบบางอันก็มีเป็นเซตนะแต่บางอันฟาก็ไม่ได้สะสมเป็นเซตอะ นานมากแบบไม่ได้กลับมาเลยไม่ได้กลับมาอ่านอีกเลยอะ หยุดอ่านไปช่วงฟ้าเข้ามหาลัยปีหนึ่งอะทุกคนก็ไม่ได้สะสมต่อแล้วอะไรเงี้ยเนี่ยก็หยุดแบบที่ประมาณเล่มเนี้ยแหละก็จริงๆตอนนี้ก็ไม่รู้ว่ามีกี่เล่มแล้วด้วยวันนี้เรามาลองนับกันว่ามีกี่เล่มเล่มไม่ใช่เล่น เนี่ย ก็เดี๋ยวนะ นับก่อน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้า
สี่เก้า สี่สิบเก้า ห้าสิบห้าเอ็ดห้า หนึ่งร้อยห้าสิบสามเล่มทุกคน แต่ว่าจริงๆอ่ะบางอันอ่ะมันเป็นเซตนะอย่าง เซเว่น เอส อย่างเงี้ยฟ้าจำไม่ได้ว่าเหมือนฟ้าจะไม่ได้สะสมทุกเล่มนะเพราะว่า ตอนนั้นน่ะไม่มีตังค์ <laughs> คือแบบว่าเจ็ดเล่มปะ เจ็ดเล่มแบบว่าเยอะมากแล้วแบบว่า ช่วงนั้นก็แบบว่าไม่มีตังค์ด้วยแล้วก็ เริ่มแบบเพลาๆลงแล้วทุกคนเพราะว่าแม่ดุแบบ แม่แบบมีช่วงจำได้เลยว่ามีครั้งแบบหลังๆอะที่แบบติดมากติดมากจนแบบว่าไม่ตั้งใจเรียนอะทุกคนคืออ่านทั้งวันอ่านทั้งวันจนแบบ แม่ยื่นคำขาดบอกห้ามอ่านแล้วนะแม่ไม่ให้อ่านแล้วแบบว่า ให้ไปตั้งใจเรียนอย่างเงี้ยฟ้าก็อืมอืมอย่างเงี้ยพอถึงเวลาฟ้าก็ทำการบ้านเสร็จใช่ไหมฟ้าก็แอบอะทุกคนฟ้าแบบแอบแบบแอบในผ้าห่มคลุมผ้าห่มเนี้ยแล้วก็น่นอนอ่านอย่างเงี้ยแบบบางทีแบบแม่บอกยื่นคำขาดห้ามเห็นว่าซื้อมาอีกนะถ้าซื้อมาอีกอะจะโดนเงี้ยฟ้าอืมอืมไม่ซื้อแต่จริงๆอะก็คือแบบมันอดไม่ได้อะทุกคนฟ้าก็แบบซื้อมาใช่ไหมซื้อมาแล้วก็แบบ เก็บไว้ในกระเป๋านักเรียนอย่างเงี้ยแล้วพอพอแม่เผลอฟ้าก็แบบแอบคลุมโปงแล้วก็เอามาอ่านอะไรเงี้ยคือแบบแล้วนอนเนี่ยท่าประจำที่นอนที่นอนอ่านนะฟ้าจะชอบทำงี้นอนอย่างเงี้ยแล้วฟ้าก็อยู่อย่างเงี้ยแล้วฟ้าก็อ่านอย่างเงี้ย แล้วสรุปก็คือกลายเป็นคนที่สายตาเอียงจนถึงทุกวันนี้ทุกคน แบบว่าเอียงหนักมากอะแบบคือแบบถ้าอย่างเงี้ยแบบมันทุกอย่างอะมันเบลอไปเลยจนฟ้าต้องใส่แว่นอะแต่ว่าฟ้าไม่ใส่คอนแทคเลนส์นะเพราะว่าฟ้ากลัว <laughs> ฟ้าไม่กล้าใส่นั่นแหละทุกคนก็แบบว่าติดมากๆอะแบบ จนทุกวันเนี้ยฟ้าก็อ่านนิยายนะ แต่ว่าฟ้าไม่ได้ซื้อเป็นเล่มอย่างนี้แล้วฟ้าอ่านในแบบพวกแอปพลิเคชันอะเพราะว่า ไม่ไม่ค่อยได้ตามแล้วทุกคนก็เลยแบบเออห่างๆหายไปนานอะไรอย่างเงี้ย แบบแต่ละเล่มอะฟ้าอ่านวนนะทุกคนแบบเนี่ย ทุกเล่มที่ผ่านมาเนี้ยฟ้าอ่าน อ่านมากกว่าหนึ่งรอบอะเพราะว่าอะไรเพราะว่าซื้อมาแพง แล้วก็แบบอยากซึมซับตัวละครแบบว่าในแบบแง่ของนางเอก แง่ของพระเอกแบบอยากได้หลาย ๆ มุมอะทุกคนฟ้าก็เลยอ่านหลายรอบอ่านหลายรอบแบบบางอันอะฟ้ารู้เลยว่าหน้าถัดไปมันจะเขียนอะไรมั่งอะแต่ฟ้าก็ฟ้าอยากอ่านอะอ่านไปเรื่อยๆอ่านไปเรื่อยอย่างเงี้ยแบบ ชอบมากเป็นความภูมิใจของฟ้ามากที่แบบว่า ได้ แบบสะสมมาถึงขนาดเนี้ยแล้วแบบดูดิทุกคนมันสวยมากอะดูดิฟ้าชอบแบบ เป็นมุมที่ฟ้าชอบมองมากอะแบบ นอนอยู่ก็เฮ้ยภูมิใจจังอะไรเงี้ย เงินทั้งนั้น ค่ะ ก็แบบ ทุกคนสะส่วนใหญ่สะสมอะไรกันมั่งอะบอกฟ้ามั่งสิฟ้าอยากรู้ว่าทุกคนสะสมอะไรกันมั่งอะฟ้าก็แบบเก็บของฟ้าไปเรื่อยหรือว่าบางครั้งแบบพ่อเมตตากรุณาให้ฟ้าอย่างเงี้ยเขาแบบบางทีอะโอกาสพิเศษอย่างเช่นแบบว่าอ่า วันเกิดอย่างเงี้ย วันเกิดเขาก็อ่ะอ่ะให้อย่างเงี้ยเขาก็ซื้อให้เล่มนึงอะไรอย่างเงี้ย ก็กว่าจะขอได้ทุกคนมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายฟ้าก็ใช้วิธีแบบอ่าในเมื่อเขาอะไม่อยากไม่อยาก ไม่อยากแบบว่ายังไงอะ ไม่อยากให้ เขาเรียกว่าอะไรอะอ๋อ เป็นหวัด เขา ไม่ใช่ไม่อยากไม่อยากซื้อให้แต่เขาแบบเขาก็มองว่าผู้ใหญ่ก็มองว่าแบบเออมันแบบมันเสียดายเงินอะไรอย่างเงี้ย แบบฟ้าก็ เขาก็แบบว่าอยากให้ฟ้ารู้จักแบบว่าเก็บเงินซื้อเองเงี้ยฟ้าก็แบบฟ้าก็เลยเป็นคนแบบหลังจากนั้นอะพอโตขึ้นอะมันมันก็ช่วยนะ แบบฟ้ากลายเป็นคนว่า ถ้าฟ้าอยากได้อะไรอะฟ้าจะเก็บเงินซื้อเองฟ้าจะไม่ค่อยขออะไรเงี้ยฟ้าก็จะสะสมไปเรื่อยๆสะสมไปเรื่อยๆแล้วค่อยซื้ออะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง ก็ อย่าให้ความชอบอะมาแบบว่าทำให้เราเดือดร้อนนะทุกคนมีเท่าที่ใช้เท่าที่มีอะทุกคนเข้าใจไหม เออ life coach ปะเนี่ย ก็ประมาณนี้ทุกคนแต่แบบโชว์อีกทีนะ ภูมิใจมาก ดูดิ ชอบความเรียงสีมากทุกคน ค่ะ ก็จริงๆวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแค่อยากจะมา โชว์ให้ทุกคนดูตู้สุดแสนภูมิใจของฟ้านะคะ กับการเรียงสีนิยาย อย่างนี้ ค่ะ ก็ถ้าชอบก็กดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ฟ้าด้วยนะคะ หรือว่าจะเข้ามาคอมเมนต์คุยกันได้ข้างล่างนะคะ ฟ้าจะตอบทุกคนเลย ขอบคุณมากค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยว ลืมบอก ค่ะ ลืมบอกว่าขอบคุณมากนะคะ ที่มาชมฟาทอรี่ จริงๆอ่ะ รู้ไหมทำไมถึงชื่อว่าฟาทอรี่ เก็บความรู้ก่อนก่อนจาก ฟาทอรี่อ่ะ ก็คือจริงๆอ่ะมันมันคล้ายกับความว่า factory อ่ะทุกคนโรงงานอะไรเงี้ยแบบเฮ้ยมันเท่อ่ะ ทุกคนมันก็เลยเออเออเออคือฟาชื่อฟาไงทุกคนแบบ ถ้าฟาเฉยๆมันก็มันสั้นอ่ะ ก็เลยแบบ เออเนี่ยไปเจอคำเนี้ย factory อย่างเงี้ยฟ้าก็เลยแบบตัดออกนิดนึงแล้วก็แบบใช้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ใช้คำแบบคล้ายหรอที่แบบว่า Factory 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 อะไรเงี้ย ตอนแรกอาจจะตั้ง Factory แต่ว่ามันยาวไปก็เลย Factory อะไรเงี้ย เก็บความรู้ก่อนจ้า ขอบคุณนะคะ ยังไงก็ถ้าชอบกดไลค์ กด subscribe หรือว่าคอมเมนต์ข้างล่างเป็นกำลังใจให้ฟาด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย